สวัสดีครับพี่ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
เรามา วัดท่าซุงที่อุทัยธานีค่ะ
ใช่แล้วครับผม วิหารแก้ววัดท่าซุงนะครับผม อุทัยธานีครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิหารแก้วกันครับทุกคนไป
ไปค่ะ
ตอนนี้เรามาเวลาประมาณบ่ายสองพอดีครับผม
ใช่แล้ว
14.00 น.ซึ่งจริงๆแล้วเขามี
มีรอบเปิดปิด
เวลา รอบเปิดปิดนะครับผมตามนี้เลยครับทุกคน ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราเข้ามาแล้วชั้นแรกนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปเดินดูเป็นทางด้านก่อนที่จะเข้าไปใน วิหารนะครับผม นี่เลย ครับทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาด้านในกันแล้วนะครับ โอ้คนเยอะมากๆเลย นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระประธานกันก่อนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปไหว้พระประธานนะครับ นี่ก็ประดับประดาแบบ เป็นกระจกนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระประธานกันก่อนนะครับทุกคน นี่ก็ บรรยากาศคนที่มาไหว้พระนะครับ ที่วิหารแก้ว
นี่มาทำอะไรที่เนี่ย
โบสถ์ที่เป็นวิหารที่สวยงามมากนะครับทุกคน แล้วก็มีคนมา ไหว้พระทำบุญเยอะมากๆเลย มากันได้นะครับทุกคน
17,030 บาท โอ้วันนี้นะ ก็แบ่งเป็นถวายสังฆทาน ชุดละ 2,000 บาทจำนวน 18 ชุด ถวายสังฆทานชุดละ 1,000 บาทจำนวน 4 ชุด ถวายสังฆทานชุดละ 500 บาทจำนวน 4 ชุด ถวายสังฆทานชุดละ 100 บาทจำนวน 51 ชุดก็ขอโมทนากับทุกท่านที่ร่วมบุญกันมานะขอดูใจ
นี้ก็จะมีที่นั่งสำหรับ คนที่อยากนั่งพักด้วยนะครับ ด้านในโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นวัด
ท่าซุง
ท่าซุงนะครับผม
ที่อุทัยธานีค่ะ
ใช่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
ใช่แล้ว
ถ้ายังไงก็มีโอกาสก็แวะมา
แวะมา สักการะ
ไหว้ ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีแฮปปี้ครับทุกคน